ถ้าผมจุดไฟแบบที่ไม่ทำแนวกั้นไฟแบบนี้นะ โห ไม่อยากจะนึกภาพเลยนะว่ามันจะเป็นแบบไหนนะ ว่าไงทุกคน ท่านครับ สวัสดีครับ ใช่คนเดียวกันหรือน่าจะใช่นะทุกคน
มึงรู้จักกูด้วยเหรอ
สังเกตที่ รู้จักครับท่าน พี่ชายผมบอกว่าคนลับแลก็นับถือท่านเหมือนกันครับ
เจ้า มาไม่ได้ เจ้าเป็นคนอ่อนแอยังจิตใจยังไม่เข้มแข็ง
เขารู้ทุกอย่างนะ ไม่แปลกเลยทุกคนที่คนลับแลเนี่ยนับถือกันนะ
เจ้า ตอนนี้ ชีวิตเจ้า แย่เนื้อ
ท่านหายไปแล้วอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกินนะครับทุกคน ทุกคนครับ วันเนี้ยผมจะมาหาชายผ้าโจงคนหนึ่งนะ ที่พี่แฝดเล็กหรือพี่แฝดใหญ่เนี่ยเคยเจอนะ ผมก็เลยถามพิกัดเขาว่าเขามักจะอยู่ตรงไหนนะ วันนี้ผมได้พิกัดจากพี่แฝดมา ผมเนี่ยก็เลยอยากจะขึ้นมาหาดูบ้างนะว่าเขาเนี่ยมีลักษณะเป็นแบบไหนนะ และ <coughs> ท่าทางกิริยาเขาเป็นยังไง แต่ผมได้ยินที่พี่แฝดเล็กบอกกับผมนะว่าชายผ้าโจงเนี่ยมีผู้คนนับถือมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคนลับแลหรือคนอื่นๆเนี่ยก็นับถือนะชายผ้าโจงเนี่ย ผมอยากจะขึ้นไปกราบไหว้ท่านนะวันนี้ อยากจะรู้จักท่านว่าท่านต้องการอะไรหรือเปล่านะ ผมพอจะมีวิธีช่วยท่านได้ไหมนะ ก็ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ และดูคลิปผมก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับ เพื่อ support ผมอีกหนึ่งช่องทาง ให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ให้พวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะ ไปทุกคน เดี๋ยวผมรีบเดินทางต่อละ เพราะว่าตอนเนี้ยผมเดินมาได้พักใหญ่ๆละ แล้วค่อยมาเปิดคลิปนะ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่กลางป่าแล้วนะ กลางป่าไผ่ ไปทุกคน เดินทางกัน มาทุกคน ตอนนี้เหมือนผมต้องเดินขึ้นเนินที่ชันมากเลยนะ ดูตาเปล่านะชันจัดเลยนะ ดูในกล้องเนี่ย ขนาดผมมองในกล้องเนี่ยก็เหมือนแบบทางทั่วไปเลยนะ แต่ผมกลับมองตาเปล่าเนี่ย ผมยังรู้สึกว่าผมจะเดินขึ้นไหวหรือเปล่า ชันมากเลยนะ แต่ก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะครับ เพื่อผมอยากจะเจอในสิ่งที่ผมเนี่ยอยากจะเจอนะ เฮียทุกคน หิน ทั้งหินทั้งเสียงอะไรปนกันมาหมดเลยนะตอนนี้ เอาอะไรเข้าตาทุกคน ฝุ่นเข้าตา เสียงชะนีก็มีนะ เมื่อกี้น่ะ เสียงดังมากเลย ไปทุกคนเดินทางต่อ ออกไปแล้วนะ จากตาผมเมื่อกี้นะ มันเป็นพวกแมลงนะ ไม่ใช่ฝุ่น ผมยังงงอยู่เลยเมื่อกี้เนี่ย จู่ๆหินก็ตกลงมา เนี่ยนะ หินลูกนี้เลย โอ้ย ทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยขอเดินทาง มาแล้วทุกคน ผมไม่กลัวนะ ผมมีของดีมา ผมไม่กลัว ถ้าเขามาจัดการผม ผมก็จะสู้เต็มที่นะ ผมไม่กลัวอยู่แล้ว ผมต้องเข้มแข็ง จิตใจอย่าอ่อนเด็ดขาด ก็พี่แฝดบอกผมว่านะ ให้ผมเนี่ยสังเกตตรงที่มักจะมีหินคล้ายๆหน้าผาเยอะๆนะ นั่นแหละ ชายผ้าโจงมักจะออกมาบริเวณนั้นนะ ไปทุกคน ให้สังเกตดีๆนะ ช่วงที่เป็นหินผาเนี่ย เขามักจะออกมาให้เห็นนะ แต่ก็ยังมีอีกอย่างหนึ่ง พี่แฝดได้บอกว่า คนส่วนน้อยมากนะ ที่จะได้เจอ คนส่วนมากคนเนี่ยไม่ค่อยได้เจอท่านหรอกนะ ท่านไม่ค่อยแสดงออกมาให้ใครเห็นง่ายๆ คนมีบุญหรือท่านคิดว่าท่านอยากให้เจอนั้น ท่านคงจะออกมาเองนะ ท่านดูรู้นะว่าใครเป็นคนยังไงเนี่ย ท่านรู้ทุกอย่างชายผ้าโจงเนี่ย คำพวกนี้ผมก็ได้ยินจากพี่แฝดมานะ แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ผมก็คิดว่าคงจะจริงนะ เนี่ยทุกคน ตอนนี้เหมือนผมจะถึงจุดที่เหมือนจะมีหน้าผาหรือเปล่า แต่ผมยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวผมขอนั่งพักตรงนี้ก่อนนะทุกคน เสียงก็จะหอบๆหน่อยนะ เพราะว่าหลังจากที่เดินขึ้นเนินมาเนี่ย แทบจะสุดเลยนะขาเนี่ย แมลงก็เยอะมากเลย แมลงที่มันชอบเข้าตาเข้าหู มันทำให้หงุดหงิดนะทุกคน เฮ้ย เสียงมาอีกแล้วทุกคน ออกไปไหนวะทุกคน มึงเข้ามาดิ ห่าเอ้ย กูก็จะจัดการมึงเหมือนกัน กูไม่ได้มาวุ่นวายบุกรุกที่ของพวกมึงนะ กูก็มีของดีของกู มึงเข้ามากูก็จะสามารถจัดการมึงได้นะ พวกมึงไม่ต้องทำเสียงมาขู่กูนะ กูไม่ปล่อยพวกมึงไว้แน่ ถ้าพวกมึงยังมาวุ่นวายกับกูเนี่ย มาทุกคน เดี๋ยวผมขอนั่งพักตรงนี้เลยนะ ทุกคน เดี๋ยวขอตั้งกล้องนั่งพักตรงนี้ก่อนเลยนะ ผมกะว่าจะจุดไฟสักหน่อยนะ แต่เดี๋ยวขอดูก่อนนะ เผื่อผมมองไม่ดี อ๋อ ไฟแช็กก็มานะ เดี๋ยวผมขอจุดไฟไล่ตรงนี้แหละ จุดไม่เยอะนะ เดี๋ยวผมทำแนวกั้นไฟไว้ก่อน ผมเอาใบไผ่นี่แหละ เพราะว่าแมลงเนี่ยมันตอมผมเยอะมาก ผมอยู่ไม่ได้นะ มันน่ารำคาญทุกคน จุดไล่มันไปเลยนะ นี่ต้องทำแนวกั้นไฟไปด้วยนะทุกคน ไม่ทำนี่ไม่ได้เลย ลามขึ้นมานี่ผมซวยเลยนะ เนี่ยทุกคนเจอไหม ต้องทำไว้แบบนี้เลยนะ ถ้าไม่ทำไว้เนี่ย ยังไงก็ ลามแน่ๆ ผมให้ดูเลยนี่ แต่ผมไม่เข้าไปส่องใกล้ๆนะทุกคน เพราะว่ามันจะทำให้โทรศัพท์เนี่ย อุณหภูมิสูงได้นะ แล้วก็ ไม่สามารถถ่ายได้จนกว่าเครื่องมันจะเย็นนะ ไล่มันไปก่อนทุกคน ทำให้เกิดควันก็มันก็ ไม่มาตอมเราแล้วนะ สมมุตินะ ถ้าผมจุดไปแบบที่ไม่ทำแนวกั้นไฟแบบนี้นะ โห ไม่อยากจะนึกภาพเลยนะว่ามันจะเป็น แบบไหนนะ ขอนั่งพักนี้สักครู่หนึ่งจนกว่า ไฟกองนี้หมดก็ไปเลย ทำให้มันมีควันไฟก็พอนะผมเนี่ย ผมไม่ทำเพิ่มละ ผมจุดไว้แค่นี้แหละให้มันมีควันขึ้นมานะทุกคน หลังจากจุดไปนี้ก็ เสียงอะไรวะ หรือจะเป็นพวกสัตว์ป่าที่มันหาคุ้ยของกินตามป่าหรือเปล่า แต่ ผมเชื่อนะที่ มีคนพูด กันว่า มีคนพูดกันว่า ไอ้ตามหินผาเยอะๆเนี่ยมักจะมี พวกหมูป่านะทุกคน ไปทุกคนนี้เดี๋ยว ต้องดูก่อนคุยดูก่อนเผื่อไหม ไม่หมดนะทุกคน เป็นขี้เถ้าไปแล้วนะทุกคนตอนนี้ ให้ควันมีแบบนี้แหละทุกคน ให้มันไล่พวกแมลงนะ ยังติดแรงอยู่เลยนะทุกคน ข้างในมันยังเป็นพวกไฟอยู่เลย ร้อนจัดเลยทุกคน ไป เดี๋ยวเดินทางต่อแล้ว จะเสียเวลามาก ถ้าผมมัวแต่อยู่เนี่ย ผมอาจจะไม่ได้เจอเขานะ อันดับแรก เกลี่ยๆ ให้มัน ไม่ต้องให้มันเกิดไว้ก่อนนะ ผมกระจายก่อน แต่ผมจะเหยียบซ้ำนะ ถ้าผมปล่อยไว้อย่างนี้ ไม่ดี เดี๋ยวมันจะ เผื่อมีลมเนี่ย มาพัดไปนะ เข้าป่าเราก็ต้องคอยดูแลด้วยนะ ถ้าเราทำในสิ่งที่เราก่อไว้แล้วอะ ถ้าเราทำเสร็จแล้วเราไม่ดูแลเนี่ย มันจะส่งผลต่อธรรมชาตินะทุกคน ไป เดินทางกัน เนี่ยก็ดับเป็นที่เรียบร้อยละ ไป เดินทางกันต่อ ทุกคน ตอนนี้ผมก็ออกมาจากจุดตรงนั้นแล้วนะ ทุกคน จะเดินทางไปเรื่อยๆ ก่อนเลยนะ ผมต้องเดินขึ้นเนินอีกแล้วนะ โอ้โห พี่แฝดนี่ก็สุดยอดเลยนะ เดินป่าเนี่ย ดูดิ กว่าจะถึงอะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เลยนะ แต่ถึงแต่ละที่แต่ละที่ที่พี่แฝดไปเนี่ย แล้วก็ค่อนข้างที่จะไกลนะ โอ้ย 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 เดินต่อไม่ไหว ขอนั่งพักก่อน ก่อน โอ้ย งั้นเดี๋ยวผมหยุดถ่ายก่อนนะทุกคน ให้ผมไปใกล้ๆ ถึงผมจะรีบถ่ายให้ดูอีกทีนะ เพราะว่าตอนเนี้ยผมมัวถ่ายไปด้วยนะ พูดไปด้วยเนี่ย ผมหมดแรงแล้วนะตอนนี้ ไปทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันตอนที่ใกล้ถึงนะ ตอนนี้ขอเดินแบบเต็มที่ไม่ต้องพูด แบบเดินไปเรื่อยๆ ก่อนเลยนะทุกคน ดูจากเสียงก็ทุกคนคงจะเข้าใจผมนะว่าเหนื่อยแค่ไหนนะ หอบไม่กินก็บุญแล้วนะผมเนี่ย ไปทุกคน เดี๋ยวเจอกันตอนที่ใกล้ถึงนะไป ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนผมจะถึงจุดที่พี่แฝดบอกผมแล้วนะ ดูรอบๆเนี่ย ผมเห็นหน้าผาเต็มไปหมดเลยนะ
มึงเป็นใคร
ใครวะ อยู่ไหนอะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะสิ
ถามว่ามึงเป็นใคร
เอ้า ว่าไงทุกคน ท่านครับ สวัสดีครับ ใช่คนเดียวกันหรือน่าจะใช่นะทุกคน
มึงรู้จักกูด้วยเหรอ
สังเกตที รู้จักครับท่าน
มึงใช่ไหม ชายกิจ แห่งเมืองลับแล
ใช่ครับท่าน ผมมาตามที่ผมไปถามพี่ชายผมมาครับ ที่เคยเจอท่านนะครับ
พี่ชายเจ้า คนนั้นใช่ไหม
ใช่ครับท่าน
ว่าทำไมหน้าคล้ายๆกัน และเจ้าเข้ามาทำอะไร
ผมอยากจะมาหาท่านครับ ผมอยากเจอท่านครับ ว่าท่านมีอยู่จริงครับ
นี่กูงงกับเจ้าจริงๆ
อะไรนะครับท่าน
ไม่มีอะไรหรอก เจ้ามานี่เจ้าต้องการอะไรหรือเปล่า
ผมไม่ต้องการอะไรครับท่าน ผมแค่อยากจะมาเจอท่านนะครับ อยากเจอท่านตัวเป็นๆครับ
ทำไมถึงอยากเจอข้าล่ะ
ผมอยากเจอครับ เพราะว่าพี่ชายผมบอกว่าคนลับแลก็นับถือท่านเหมือนกันครับ
เจ้าใช่คนในเมืองลับแลไหม
ผมเป็นแค่เขยครับท่าน
เจ้าก็น่าควรจะรู้นะว่าเจ้าเป็นลูกเขยของคนในเมืองนั้นน่ะ เจ้าต้องรู้จักข้าสิ
ผมก็เพิ่งจะได้ยินเรื่องของท่านมาไม่นานนี้เองครับ ผมก็อยากจะเห็นท่าน ผมก็เลยรีบมาหาท่านเลยครับผม แล้ว
เจ้าเข้ามาในป่านี้เจ้าไม่กลัวอะไรหรือไง
ผมไม่กลัวครับเพราะว่าผมก็มีของดีติดตัวมาเหมือนกันครับท่าน
ที่นี่ ไม่ได้มีแต่พูดผีปีศาจ
อ๋อครับ
มีสัตว์ใดสัตว์เล็กสัตว์น้อย ที่สามารถพาชีวิตเจ้า ให้อยู่ที่นี่ได้
ครับ ท่านอยู่ที่นี่คนเดียวเหรอครับ ท่านเป็นคนดูแลที่นี่ใช่ไหมครับ
ข้าเป็นคน ดูแลที่นี่แต่ข้าไม่ได้อยู่ที่นี่คนเดียว
อ๋อครับ ที่ของท่านก็อยู่สูงมากเลยนะทุกคน นี่บริเวณเนี้ยท่านมีอีกหลายคนเลยใช่ไหมครับที่อยู่แต่ละจุดแต่ละจุด
มันก็แล้วแต่ตามที่ที่มัน อยู่ เช่นเขาสูง เขาต่ำ อย่างนี้ก็อยู่ได้ ทุกที่ไม่เกี่ยวกับที่ ของใครของมัน
อ๋อครับ โอ้ที่ก็ร่มรื่นมากเลยนะครับท่าน ท่านครับผมขอขึ้นไป หาท่านหน่อยได้ไหมครับ
เจ้าขึ้นมาไม่ได้หรอก
อ๋อครับ
ดูก็รู้แล้ว เจ้า มาไม่ได้ เจ้าเป็นคนอ่อนแอยังจิตใจยังไม่เข้มแข็ง
เขารู้ทุกอย่างนะ ไม่แปลกเลยทุกคนที่ คน ลับแลเนี่ยนับถือกันนะ
เจ้า ต้อง เข้มแข็งมากกว่านี้
ครับท่าน
ไม่งั้นเจ้า จะไม่ประสบความสำเร็จต่างๆ
ครับ ผมก็จะ
จะเป็นความผิดหวังของเจ้าเอง
ครับครับ
และจะทำให้ คนรอบข้างของเจ้า นั้น ไม่ไว้ใจในตัวเจ้าไม่เชื่อมั่นในตัวเจ้านั่นเอง
ครับขอบคุณครับท่าน
ข้าดูจากเจ้าแค่ภายนอกข้าก็รู้
โอ้ย ท่านครับทำไมจู่ๆฟ้ามันครึ้มครับ ทุกคน
มันเป็นสภาพอากาศแวดล้อม
ฟ้าครึ้มไปเลยนะ
ที่ทางในป่านี้ ต้องการ มันก็จะ เกิดอย่างนี้เป็นทุกปี เชื่อไหม เดี๋ยวฝนก็ตก เพราะที่นี่
ครับ
มีแต่ป่าไม้แห้ง มันต้องการน้ำ
ครับ เก่งมากเลยทุกคน รู้เรื่องผมด้วย เดี๋ยววันนี้ผมได้เจอท่านละท่านบอกว่า ผมไม่สาม
ไหน เจ้าลองขึ้นมาหาข้าสิ
ครับครับครับเดี๋ยวผม
ในฐานะที่เจ้า เป็นเขยของเมือง ข้าจะดูว่า เจ้า นั้นมีความสำคัญยังไง
ครับท่าน ทุกคนดีใจมากเลยนะ
มีอะไรดี
ได้ขึ้นไปหาท่านละ
อยู่ในตัว และไม่มีอะไร
เดี๋ยวผม ตั้งกล้องตรงนี้นะ
ไม่ดีอยู่ในตัว
ครับท่าน
เจ้าเดินขึ้นมา
ครับ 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 ผมขอเดินขึ้นไปก่อนนะทุกคน ท่านเรียกผมแล้วผมรู้สึกดีใจมากที่ผมจะได้ขึ้นไปหาท่านทุกคน สูงมาก อุ้ย น้ำ ครับท่าน
เจ้าเอามือเจ้ามา
ครับ
ตอนนี้ชีวิตเจ้าแย่เนื้อ ระวังตัวไว้ให้ดี
ครับ
สักวันเจ้าจะต้องเจอภัยพิบัติร้ายแรงต่อชีวิตเจ้า หรือคนในครอบครัวเจ้า
ครับ
ข้าเตือนเจ้าแล้ว
ครับ ครับท่าน ขอบคุณครับ ที่ท่านไม่มี ท่านหายไปแล้วอ่ะ อ้าว อุ้ย ท่านหายไปไวมากทุกคน หลังจากที่ท่านดูจับมือผมแล้วก็บอกผมอย่างงู้นอย่างนี้เสร็จ ท่านก็หายไปเลยนะทุกคน ไปทุกคน เดี๋ยวผมขอเดินทางกลับบ้าน และเอานำคลิปเนี่ยไปให้พี่แฝดดูนะว่าผมได้เจอกับท่านแล้วนะ ไปทุกคน ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ